จับตาความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย หลังภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย บี้ให้กรมที่ดิน ยึดคืนที่ดินเขากระโดง พื้นที่กว่า 5,000 ไร่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์กลับมาเป็นของการรถไฟให้ได้ ตามคำพิพากษาของศาลฎีกา เรื่องนี้เนี่ยเป็นมหากาพย์ยาวนาน แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวภูมิธรรมเมื่อมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี่ก็ตั้งกรรมการสอบสวนอธิบดีกรมที่ดิน ซึ่งล่าสุดตัวอธิบดีพรพจน์เพ็ญพาสนี่ก็เรียกว่าขอย้ายตัวออกจากตำแหน่งอธิบดีเพื่อที่จะเปิดทางให้การสอบสวนเนี่ยสามารถทำได้อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วก็ยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างเนี่ยด้วยความถูกต้อง ด้วยความรอบคอบด้วยความชอบธรรม ซึ่งภูมิธรรมก็บอกว่าเนี่ยจะต้องไปไล่บี้กันว่าใครที่ไปฮุบที่ดินของทางการฮุบที่ดินเขากระโดงต้องเอาคืนมาให้หมด ขณะที่ตัวอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันว่าทำทุกอย่างถูกต้อง แล้วก็เกิดกรณีดังกล่าวนี้ถ้าเกิดใครทำไม่ดีใครทำผิดหรือใครเอาการเมืองมาเรียกว่าเล่นเกมเอาการเมืองมาทำร้ายฝ่ายตรงข้ามระวังกฎหมายจะเข้าตัว แล้วก็ยืนยันพร้อมต่อสู้เรื่องที่ดินเขากระโดงอย่างเต็มที่เพราะว่าทำทุกอย่างอย่างถูกต้องกรณีนี้ก็เรียกว่าทำให้เกิดเรียกว่าปัญหาลามไปถึงวงการกีฬาเพราะว่าในพื้นที่เขากระโดง 5,000 กว่าไร่ดังกล่าวนั้น ยังเป็นที่ตั้งของสนาม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรฟุตบอลอันดับหนึ่งของประเทศไทยยังเป็นที่ตั้งของสนาม ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งเป็นสนามแข่งรถระดับโลก ก็เรียกว่าต้องดูกันว่าเรื่องนี้จะไปยุติลงอย่างไร แล้วก็จะจบลงแบบไหนแต่ว่า ต้องมองว่าเป็นมหากาพย์ความขัดแย้งยาวนานจริงๆระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยที่ถือโอกาสเอาคืนพรรคภูมิใจไทย